ลดลงอีกหน่อยไม่ได้เหรอคะ ราคานี้มันสูงกว่าราคาท้องตลาดจริงๆนะคะ
คุณออมคะ ถ้าราคาจะสูงกว่าท้องตลาด ก็คงไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ แต่เนื้องานที่เดียนเสนอมา มันคุ้มเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคุณออม
จริงเหรอคะ เพราะเนื้องานและวัสดุที่เสนอมาไม่ได้แตกต่างจากเจ้าอื่นเลยนะคะ ถ้าจะแตกต่าง
หยุด
พี่บีม
ก็ราคาที่พวกคุณเสนอมานั่นแหละค่ะ
คุณฟ้า ลองเช็คดูอีกทีว่าโครงการนี้เราพอจะทำได้ไหม
หนูเช็คดูหลายรอบแล้วค่ะคุณออม ถ้าราคานี้จะสูงกว่าท้องตลาดเกือบหนึ่งร้อยล้านเลยค่ะ
พูดเป็นตุเป็นตะ คุณออมคะ ป้าทำธุรกิจกับบริษัทคุณออมมาตั้งแต่ท่านเจ้าสัวยังอยู่ ราคานี้เป็นราคามิตรภาพแล้วค่ะ คุณออม
ถ้างั้นออมขอรอผู้รับเหมาอีกเจ้านะคะ แล้วค่อยตัดสินใจ
มีผู้รับเหมาอีกเจ้า
ใช่ค่ะ
ใครเหรอครับคุณออม
ขอโทษนะครับคุณออมที่มาช้า
นั่นไงคะ ลุงเขามาแล้ว
ไอ้เซิร์ช
มันยังไงมันยังไงลุง เมื่อก่อนเป็นหัวหน้าคนงานที่บริษัทหนู เดี๋ยวนี้ปีกกล้าขาแข็งตั้งบริษัทเสนอราคาแข่งกับพวกเราเหรอ
ไม่ใช่นะครับ คุณจุ๋มครับ ผมไม่ได้เสนอราคาแข่งกับคุณจุ๋มนะครับ
ไม่ได้มาเสนอราคาแข่ง แล้ววันนี้แกมาทำอะไรฮะ
ผมมาเสนอราคางานระบบบำบัดและงานตกแต่งภายนอกทั้งหมดครับ
แต่งานนั้นเขาเสนอกันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอลุง
ใช่ แต่งานจะไปต่อไม่ได้ ถ้างานโครงสร้างปิดราคาไม่ได้
แล้วแกจะทำยังไง เพราะฉันไม่ลดราคาให้อยู่แล้ว
คุณจุ๋มไว้ใจผมไหมครับ บอกราคาผมได้ไหม ผมจะได้เอาราคาไปคุยกับคุณออม โครงการจะได้ไปต่อได้
เจ็ดร้อยห้าสิบล้าน ถ้าแกหักหลังฉันไปเสนอราคาที่ต่ำกว่า แกโดนแน่ไอ้เซิร์ช
ลุง แล้วแบบนี้ลุงจะได้กำไรเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะ กำไรลุงจะหายไปเกือบร้อยล้านเลยนะคะ
กำไรน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้งาน อย่างน้อยพนักงานและคนงานก็มีเงินเดือนเลี้ยงครอบครัวครับ
ถ้างั้นก็แล้วแต่ลุงนะคะ แล้วลุงจะเสนอเท่าไหร่
คุณจุ๋มเขาบอกผมมาว่าเขาเสนอราคามาเจ็ดร้อยห้าสิบล้าน
ฮะเจ็ดร้อยห้าสิบล้าน ลุงฟังผิดหรือเปล่า เขาเสนอมาแค่ห้าร้อยห้าสิบล้านเองนะ
จริงเหรอลูก
จริงค่ะ เขาเสนอมาห้าร้อยห้าสิบล้านจริงๆค่ะ
มันก็เป็นกลไกทางธุรกิจนั่นแหละ ไม่มีใครเขาบอกราคาจริงกันหรอก เอาเป็นว่าลุงเสนอราคาเท่าที่งานมันไปต่อได้แล้วกันนะ
ถ้างั้นก็ตามนั้นแล้วกันนะคะลุง
ครับคุณออม
คุณแม่ครับ ไปบอกราคาคู่แข่งแบบนั้น ถ้าเราโดนหักหลังขึ้นมา จะทำไงล่ะครับ
ไม่มีทางหรอกลูก เพราะราคาจริงมันห้าร้อยห้าสิบล้าน แล้วอีกอย่าง ไอ้เสิร์ชมันไม่กล้ากับแม่หรอกลูก
คุณแม่คะ คุณแม่ พวกเราโดนหักหลังค่ะ
ฮะ โดนหักหลัง
ใช่ค่ะ
คุณจุ๋มครับ ผมมีเรื่องจะคุยด้วย
ฉันก็มีเรื่องจะคุยด้วย ไปรอในออฟฟิศไป
ได้ครับ
โอ้ยอุบัติเหตุ <laughs> ไม่นะป๋อมแปมป๋อมแปม ลุง คุณออม
ฟ้า พาลุงเขาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
ค่ะคุณออม ไปค่ะ
คุณออมคะร่วมมือกับไอ้เสิร์ชหักหลังเดียนอย่างนี้ได้ยังไงคะ
หักหลังเหรอ ถ้าหักหลังจริงๆฉันก็ยอม เพราะลุงเขาเป็นคนดี
อะไรนะ นี่คุณออมหาว่าพวกเราเป็นคนไม่ดีเหรอคะ
เปล่า แต่ฉันว่าพวกคุณ เป็นคนเลว ฉันถามอะไรหน่อยสิ ถ้าพวกคุณต้องลดกำไรเพื่อให้คนอื่นได้งาน พวกคุณจะยอมไหม
ไม่ยอมหรอกครับ เรื่องอะไรพวกเราจะยอมลดให้คนอื่นได้งาน
นั่นน่ะสิกำไรแม้แต่บาทเดียวพวกเราก็ไม่ยอมลด
งานตัวเองยังไม่ยอมลด และจะลดให้คนอื่น ไม่มีทาง
แต่ลุงเขายอม
ยอม เป็นไปไม่ได้ไอ้เสิร์ชมันทำแบบนี้มันจะได้อะไร มันทำไปเพื่ออะไร
เอาตรงๆเลยนะ เพื่อให้โครงการนี้มันไปต่อได้
คุณออมคุณออมคะคุณออมคะคุณออมคะ
คุณออม คุณออม
แล้วงานที่เราเสนอไปล่ะคะ
งานที่เราทำร่วมกัน และงานที่พวกคุณเสนอมา ฉันขอยกเลิกทั้งหมด ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
คุณออมคะคุณออม
ยกเลิกทั้งหมดเลยเหรอ
แล้วเราจะเอาอะไรกินอ่ะ เออไม่ใช่ค่ะคุณหนู มันต้องข้างหน้าก่อนค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่อยไปข้างหลัง
ได้ค่ะพี่บีมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาค่ะพี่บีมฝนว่ารอบนี้ฝนทำได้แล้ว
โอเคค่ะ พร้อมนะคะคุณหนู
โอเคค่ะพี่บีม เก่งมากเลยค่ะคุณหนูสุดยอดเลยค่ะ
ไร้สาระ วันๆเธอทำอะไรฝนป้าไม่เห็นเธอทำตัวมีประโยชน์เลย
คุณป้า
จริงค่ะ ไม่เห็นได้เชื้อความขยันของคุณลุงมาเลยสักนิด
อะไรกันอีกคะคุณป้าพี่หยกด้วยคราวนี้จะมาหาเรื่องอะไรฝนอีก
ฉันไม่ได้มาหาเรื่องแต่ฉันจะมาเตือนเธอเพราะเห็นว่าเธอเป็นหลาน
เออ ไม่ทราบว่าคุณจุ๋มจะมาเตือนอะไรคุณหนูเหรอคะ
ฉันก็จะมาเตือนว่า ตอนนี้เธอมีเวลาสองอาทิตย์คณะกรรมการกำลังจับตาดูเธออยู่
แล้วยังไงคะคุณป้า
ก็คุณแม่ฉันกลัวไง กลัวว่าจะเสียชื่อที่มีหลานเป็นถึงทายาทบริษัทแต่ทำตัวไม่ได้เรื่อง
คุณหยกคะ คุณฝนเขาก็ทำงานไม่ได้ทำตัวเหลวไหลสักหน่อยนะคะ
อย่าสอด เป็นแค่ขี้ข้าอย่าพูดจาเสมอเจ้านาย นี่ฝน แกยกตำแหน่งประธานบริษัทคนต่อไปให้พี่เลยดีกว่า
ไม่ค่ะ ฝนจะไม่ยอมยกบริษัทของคุณพ่อให้คนอื่นแน่
แต่พวกฉันเป็นญาติเธอนะอย่ามาหัวดื้อไปหน่อยเลย
ไปเถอะพี่บีมฝนเบื่อ ไป ไปไหนคะคุณหนู เดี๋ยวคุณแม่ฉันยังพูดไม่จบเลยนะกลับมาเดี๋ยวนี้ยายฝน
ช่างมันเถอะลูกปล่อยให้มันปีกกล้าขาแข็งต่อไป รออีกไม่นานเดี๋ยวปีกมันก็หัก แม่จะทำทุกวิถีทางให้หนูเป็นประธานแทนมันให้ได้
ค่ะคุณแม่
เกิดเป็นคนรวยก็ใช่ว่าจะมีความสุขเสมอไปเนาะพี่บีม ฝนอยากจนบ้างจัง
ไม่ดีหรอกค่ะคุณหนู คุณหนูเกิดมามีพร้อมทุกอย่างนี่แหละดีแล้ว ความจนมันไม่สนุกหรอกค่ะ
ถึงมันจะไม่สนุกแต่มันก็มีความสุขกว่าที่ฝนเป็นอยู่นะคะพี่บีม ชีวิตนี้มีแต่คนจับจ้องจะแทงข้างหลังฝนขนาดญาติยังทำกันได้ลงคอเลย
เอานะคะคุณหนูอย่าคิดมากเลย
ขอโทษนะคะ ได้สั่งอาหารมาหรือเปล่าคะ เหมือนเหมือนมากเหมือนกันสุดๆเลย เหมือนไหมคะพี่บีม เหมือนค่ะ เหมือนกันอย่างกับแกะ เหมือนแฝดคุณหนูเลย ใช่ไหมคะ คุณเป็นใครคะแล้วทำไมคุณกับฉัน ถึงหน้าเหมือนกันขนาดนี้ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะฉันฝนนะฉันมีเรื่องอะไรจะให้เธอช่วยหน่อยอะช่วย เรื่องอะไรอะ เธอมาสลับตัวกับฉันหน่อยนะไหนๆเราก็หน้าเหมือนกันแล้ว เธอมาเป็นคนรวยส่วนฉันจะไปเป็นคนสู้ชีวิตเอง ฮะ ไม่ได้นะคะคุณหนู
ถ้าใครรู้ว่าคุณหนูทำแบบนี้ตำแหน่งประธานอาจจะหลุดไปได้เลยนะคะ
จับไม่ได้หรอกเชื่อฝน สรุปเธอสนใจไหมฉันให้ห้าหมื่น ห้าหมื่นสนใจสิเงินเยอะขนาดนั้นจะไม่สนใจได้ยังไงไปเลยไหม
เดี๋ยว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  บีมว่าชุดนี้ไม่เหมาะหรอกค่ะโป๊ะแน่
งั้นเธอถอดชุดเธอมาเดี๋ยวฉันจะให้พี่บีมเตรียมชุดให้เธอใหม่ อืมโอเค
ยิ่งพูดถึงเรื่องยายฝนก็ยิ่งหงุดหงิดนะคะคุณแม่
แม่ก็ด้วยไม่ใช่หงุดหงิดธรรมดานะหงุดหงิดมากด้วย ดูมันเดินลอยหน้าลอยตาผ่านหน้าแม่ไปเฉยเลยไม่มีสัมมาคารวะ
คุณฟ้าคะเอ้ย คุณหนูคะ ทุกอย่างโอเคดีนะคะ
โอเคดีค่ะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก หนูไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบอยู่แล้ว
คุณแม่คะ เดี๋ยวนี้มันดูชักจะเหิมเกริมนะคะ
แม่ก็รู้สึกแปลกแปลก แปลกมาก
ยังไงเหรอคะคุณแม่
เดี๋ยวแม่สืบเอง อ้าวเซ็นสิจ้าหนูฝนรออะไรอยู่จ๊ะ
เออ
คุณหนูอยากเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ ไปค่ะเดี๋ยวพี่พาไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ เธอลุกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น มันเสียมารยาท แค่เซ็นด้วยปลายปากกาของเธอแค่นี้มันก็จบแล้ว
ทำไมล่ะครับคุณฝน
เออคือ
ทำไมไม่ยอมเซ็นรับตำแหน่งประธานล่ะครับ คุณฝนเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นสิคะ ที่มันไม่ยอมเซ็นก็เพราะมันเป็นคุณฝนตัวปลอมยังไงล่ะ
คุณหยกคุณจุ๋ม รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ฉันไม่บอกให้รู้แค่ว่าตำแหน่งประธานต้องถูกยกให้เป็นของหยก เพราะทายาทที่นี่ทำผิดกฎบริษัทเอาใครก็ไม่รู้มาสวมรอย วันนี้
ไม่ได้ค่ะ เอาคืนมานะคะ
มันต้องเป็นของลูกสาวฉัน
ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นของฝนค่ะ
เธอทำผิดกฎแล้ว
พี่ฟ้าเขาไม่ได้มาสวมรอยหรอกค่ะ คุณหนู ถึงพี่ฟ้าเขาจะไม่ใช่ฉัน แต่เขาก็เป็นทายาทบริษัทเหมือนกับฉัน
เธอหมายความว่ายังไงฝน
ก็ตลอดเวลาสองอาทิตย์ที่ผ่านมา ฝนไปรวบรวมข้อเท็จจริงมาแล้วยังไงล่ะคะคุณป้า พี่ฟ้าคือพี่สาวฝาแฝดของฝนที่ถูกแยกจากกันตั้งแต่เด็ก
คุณแม่ แบบนี้หยกก็ไม่ได้ตำแหน่งประธานบริษัทแล้วสิคะ
ใช่ค่ะพี่หยก แต่ตำแหน่งประธานไม่ได้เป็นของฝนนะคะ ฝนยกให้พี่ฟ้าค่ะ จริงเหรอฝน จริงค่ะ พี่สาวคนเก่งของฝน
ดีใจด้วยนะคะคุณฟ้า
ค่ะพี่บีม
เอายังไงดีคะคุณแม่
แม่ก็ไม่รู้
ในนามประธานบริษัทคนใหม่ ฉันขอไล่พวกคุณสองคนแม่ลูกออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้ คนอสรพิษไม่ควรอยู่ใกล้พวกฉัน เชิญ
ไปกันเถอะลูกก่อนที่จะโดนสาวรุ่นอื่นมากกว่านี้
ค่ะคุณแม่ มันมีฝาแฝดได้ยังไงคะเนี่ยพี่ได้สิลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน